โรงพยาบาลซองซาน SeongsanHospital โรงพยาบาลซองซาน ตั้งอยู่ในเมืองซุนชอนทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของผีและการหลอกหลอน เรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งนี้ เริ่มต้นจากอดีต ที่โรงพยาบาลถูกใช้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยในช่วงสงครามเกาหลี ซึ่งมีทั้งการบาดเจ็บจากการสู้รบ และการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ ที่มีการระบาดในเวลานั้น เมื่อเวลาผ่านไปโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็เริ่มมีการขยายตัว และในที่สุดมันก็กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวหลอนๆ ประวัติของโรงพยาบาล โรงพยาบาลซองซานถูกก่อตั้งขึ้นในช่วงหลังสงครามเกาหลี และเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในด้านการรักษาผู้ป่วยหนัก หลังจากสงครามจบลง โรงพยาบาลนี้ได้รับการปรับปรุงและขยายขนาดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โรงพยาบาลได้รับการปิดลงอย่างถาวร เนื่องจากการขยายตัวของโรงพยาบาลอื่นๆในพื้นที่ และปัญหาทางการเงิน ซึ่งส่งผลให้สถานที่นี้กลายเป็นสถานที่ร้าง เหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล หลังจากที่โรงพยาบาลปิดตัวไป มีผู้คนหลายคนรายงานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ รวมถึงการได้ยินเสียงประหลาดต่างๆที่ไม่มีที่มา บางครั้งผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา มักจะได้ยินเสียงเครื่องมือการแพทย์ที่เคลื่อนที่ไปมา หรือได้ยินเสียงคนพูดคุยกันในห้องผ่าตัด ซึ่งไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้ว นักท่องเที่ยวบางคนที่กล้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เล่าถึงการเห็นวิญญาณของผู้ป่วย ที่เคยได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ โดยเฉพาะในห้องฉุกเฉินและห้องพักที่ผู้ป่วยมักจะถูกทิ้งไว้ โดยไม่มีการดูแลที่เหมาะสม บางครั้ง เสียงของผู้ป่วยที่ร้องขอความช่วยเหลือจากห้องนั้น ยังคงดังอยู่ในหูของบางคนที่ได้ไปเยือน พวกเขาบอกว่าเมื่อเข้าไปในห้องที่เคยเป็นห้องฉุกเฉิน พวกเขาจะรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นชืด และความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังตลอดเวลา อีกหนึ่งเรื่องที่เล่าขานกันคือ การพบเห็นวิญญาณของพยาบาลที่เคยทำงานที่โรงพยาบาลนี้ ในตอนที่มันยังเปิดดำเนินการอยู่ เรื่องราวของพยาบาลที่ยังคงทำหน้าที่แม้โรงพยาบาลจะปิดตัวลงแล้ว ก็คือภาพที่หลายคนเชื่อว่ามีอยู่จริง มีคนบางคนที่เคยไปเดินในบริเวณที่พักของพยาบาลกล่าวว่า พวกเขาเห็นร่างของผู้หญิงในชุดพยาบาลสีขาว เดินผ่านไปมาในห้องพักร้าง หรือบางครั้งก็เห็นเงาของพยาบาลที่เคลื่อนไหว ไปในโถงของโรงพยาบาลโดยไม่มีเสียงใดๆ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลซองซาน คือการได้ยินเสียงกระทบของเครื่องมือแพทย์ ในห้องผ่าตัดที่ถูกทิ้งร้าง บางครั้งผู้คนที่เข้าไปสำรวจจะได้ยินเสียงมีดผ่าตัด หรือเครื่องมือแพทย์ตกลงบนพื้น แม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย มีบางคนที่ได้ยินเสียงลมหายใจ และเสียงของคนที่กำลังหายใจหนัก เหมือนคนที่ยังอยู่ในระหว่างการผ่าตัดหรือการรักษา นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเล่าถึงประสบการณ์ของเขา ในขณะที่เดินอยู่ในทางเดินของโรงพยาบาลเขาบอกว่า เขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวไปตามผนังของอาคาร ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่คนเดียว และมองไม่เห็นสิ่งใดที่ชัดเจน แต่เงาดำกลับปรากฏขึ้นที่มุมตาของเขา และหายไปอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกถึงความเย็นชา และมีความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวหลอนที่สุดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลซองซานคือ เหตุการณ์ที่นักสำรวจบางคน ที่เข้าไปในโรงพยาบาลในตอนกลางคืนรายงานว่า พวกเขารู้สึกถึงการมีอยู่ ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และพวกเขาก็มักจะได้ยินเสียง ที่มาจากห้องต่างๆที่ไม่มีใครอยู่ เสียงกระจกแตก หรือเสียงการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่ไม่มีใครทำขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึง การพบเห็นแสงไฟที่กระพริบจากห้องที่ทิ้งร้างไปแล้ว ปัจจุบัน โรงพยาบาลซองซานเป็นสถานที่ที่มีความเงียบสงัด และไม่ค่อยมีใครไปเยือน แต่มีบางคนที่ยังคงมองหาประสบการณ์หลอนจากที่นี่ พวกเขาบอกว่าเมื่อเข้าไปในโรงพยาบาลร้างในช่วงกลางคืน การเดินผ่านโถงต่างๆ จะรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักหน่วง เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมองจากมุมมืดอยู่เสมอ เรื่องราวของโรงพยาบาลซองซาน จึงกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่หลอนที่เต็มไปด้วยตำนาน และเรื่องเล่าที่คนในพื้นที่ไม่กล้าลืม